สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unboxing อีกหนึ่งนาฬิกา Oris ที่สร้างสรรค์มาจากเรื่องราวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจ กับรุ่น Roberto Clemente Limited Edition ในช่วงเดือนกันยายนของแต่ละปี Major League Baseball จะประกาศให้เป็นวัน Roberto Clemente Day ซึ่งเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2002 Roberto Clemente Day เป็นการร่วมเฉลิมฉลองให้กับนักเบสบอลผู้ยิ่งใหญ่ และส่งเสริมความมีมนุษยธรรมครับ โรเบโต คลีเมนเต้ มาจากครอบครัวที่ยากจนชาวเปอร์โตริโก จนกลายมาเป็นนักเบสบอลแห่งทีมพิตต์สเบิร์กไพเรตส์ในศึกเมเจอร์ลีกเบสบอลประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มากล้นด้วยความสามารถในการเล่นเบสบอล จนได้รับเลือกให้เข้าสู่หอเกียรติยศ Hall of Fame พร้อมทั้งยังเป็นนักเคลื่อนไหวด้านมนุษยธรรมที่มีความมุ่งมั่น และมีชีวิตอยู่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นครับ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.3 แมกนิจูดที่ประเทศนิคารากัว ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 11,000 คน และไร้ที่อยู่อาศัยถึง 300,000 คน โรเบโต คลีเมนเต้ตัดสินใจเดินทางไปพร้อมกับเครื่องบินที่เขาจัดส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปให้ในวันที่ 31 ธันวาคม ปี 1972 แต่ว่าเครื่องบินของเขาได้ประสบอุบัติเหตุก่อนที่จะถึงที่หมาย และทำให้คลีเมนเต้เสียชีวิตลงด้วยวัยเพียง 38 ปีเท่านั้น นาฬิกาเรือนนี้นำเอา iconic ของ Oris คือ Big Cloud Pointer Date มาออกแบบเพื่อรำลึกถึงโรเบโต คลีเมนเต้ Oris เก็บทุกรายละเอียดมาไว้ที่นาฬิกาเรือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดสีขาว พร้อมกับสัญลักษณ์บอกเวลาสีดำทอง ซึ่งเป็นสีประจำทีม Pirates โดดเด่นมากกับปลายเข็ม Pointer Date และตัวเลขแสดงวันที่ 21 สีทอง อันเป็นหมายเลขเสื้อของคลีเมนเต้ ลงตัวกับสายหนังสีน้ำตาล เดินตะเข็บ 2 เส้นแบบเดียวกับถุงมือเบสบอล ด้านหลังแกะสลักเป็นรูปโรเบโต คลีเมนเต้ พร้อมหมายเลขประจำตัวเรือน จัดว่าเป็น Big Cloud Pointer Date ที่มีการออกแบบที่สวยงามลงตัวที่สุดอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ความพิเศษที่สร้างให้นาฬิกาเรือนนี้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ สาย NATO Strap สีทองสลับขาวและดำ อันเป็นสีของทีม Pirates เพิ่มมาให้อีกหนึ่งเส้น ที่ออกแบบมาเพื่อนาฬิการุ่นนี้โดยเฉพาะ บรรจุมาอยู่ในกล่องสีขาว ที่มีหมายเลข 21 ของคลีเมนเต้อยู่ด้านบนกล่อง ตั้งแต่เปิดตัวมา นาฬิการุ่นนี้ก็กลายเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Oris ในปี 2020 และยังคงขายดีมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความที่เป็น Big Crown Pointer Date แบบ Limited Edition ที่สวย มีเสน่ห์ และมีเรื่องราวที่น่าประทับใจมากนะครับ แม้ว่านาฬิการุ่นนี้จะขายหมดไปจากประเทศไทยแล้วเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา แต่ Trocadero Time ได้รับการ restock นาฬิการุ่นนี้เข้ามาเพิ่มอีกครั้งเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เพื่อร่วมเฉลิมฉลองเดือนแห่ง Roberto Clemente Day ที่เกิดขึ้นในวันที่ 15 กันยายนของทุกปี และปีนี้พิเศษตรงที่เป็นการครบรอบปีที่ 20 ของ Roberto Clemente Day ด้วย และในแต่ละปี Major League Baseball ก็จะมอบรางวัล Roberto Clemente Award ให้กับนักเบสบอลที่เล่นใน Major League ที่ทำงานและสร้างคุณประโยชน์เพื่อสังคมและคนที่ด้อยโอกาสด้วยครับ นาฬิกาผลิตแบบจำกัดจำนวนเพียง 3,000 เรือนทั่วโลกเท่านั้น ซึ่งเป็นตัวเลขที่โรแบร์โต คลีเมนเต้สามารถตีลูกเบสบอลได้ตลอดช่วงชีวิตความเป็นนักเบสบอลมืออาชีพ จนทำให้ได้เข้าสู่ 3000 Hits Club ซึ่งเขาเป็นนักเบสบอลคนที่ 11 ของเมเจอร์ลีกที่สามารถตีลูกได้มากถึง 3,000 ครั้ง และนี่ก็คืออีกหนึ่งพันธกิจ Change for the Better กับ Oris Roberto Clemente Limited Edition ครับ